มาวันนี้มาเล่น FC Mobile นะครับวันนี้ เราไปทำอะไรกันดีนะ อ่ะแพ็คนี้ ดูกัน ปึ๊บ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 ก่อนปึ๊บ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 ก่อน ไปครับ ใครวะ เฮ้ยอาร์เจนตินา EK ใครเนี่ย เกลือไปทีสวัสดีครับคุณเฮียหลงการันตีนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ X Music นะฮะ X Music อะไรประมาณนี้ นี่ขายได้ด้วยนะ 2,500 สวัสดีครับคุณปันเองครับ สวัสดีครับ ต้องลองหน่อยแล้ววะ ไปแล้วครับ เฮ้ย อ้าว ใครเนี่ย โอ้โห ใครเนี่ย โอ้โห เด็กเก่าแมนยู 17 ล้าน เก็บไว้เก็บไว้ เรามาจัดทีมกันว่ายังไงกันแน่เนี่ย ทีมเรา ท่านี้ก็น่าจะเล่นได้แล้วนะจริงๆ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะหรอกเราไปลุยกันเลยครับ แรงไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้เล่นอะไรเลยเนี่ย โอเคมา เพิ่มความลื่นกัน โอ้โหหลุดเฉย สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ไงมาดิมาดิ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ โห หลุดนะน่ะหลุดนะน่ะ หลุดนะน่ะโห ล้ำหน้า ล้ำหน้าเฉยเลย นะครับ เล่นต่อ มาดิ มาดิ มาแล้ว หลุดแล้ว หลุดแล้ว หลุด โอ้โห หลุดอย่างนี้ เอียงโค้งๆ เรียบร้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณปาโร่นะฮะ สวัสดีครับ คุณ OL นะฮะ สวัสดีครับ ดูช็อตนี้ สวยๆไปดิ เฮ้ย เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอันนี้นะ กดไม่ข้ามให้ เดี๋ยว มีประเด็น โอเค ไปต่อเลย มาเลย เฮ้ย เทิร์นไปแล้ว เทิร์นไปแล้ว อาจารย์ <laughs> เราต้องเอาจริงแล้วนะ จริงแล้วเมื่อกี้ติดเล่นไปหน่อย เอาจริงหน่อยนะ โอ้โห หลุดอย่างนี้ หลุดอย่างนี้ก็โดนสิครับ ไปรออะไรล่ะครับ อย่างนี้เลย สวัสดีครับ คุณบางแสน บางซันนะฮะ เฮ้ยเนี่ยโดนนะโดนนะโดนนะอย่างเงี้ย <laughs> สวัสดีครับคุณศักรีนะสวัสดีครับเริ่มกันต่อครับเริ่มกันต่อ โหหลุดอย่างนี้ โหหลุดอย่างนี้โดนสิอย่างนี้ก็โดนสิครับ ช็อตนี้โอ้โห สุดสวยบอกเลย มีหัวร้อนกันหน่อย เดี๋ยวผมซ่อมอันนี้ก่อน <laughs> พังไปแล้ว โอ้โห ยอมแล้วนะมันยอมเราแล้วนี่ไง เฮ้ยเกือบแน่ ไปแล้วไปแล้ว ยึกเฮ้ย ไปติดเล่นซะหน่อย อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ เอ้ยอย่านะเนี่ย ดอนนารุมาจับไป อย่า เตะไป หลุดเลยน่ะ โอ้โหอย่างนี้ลูกไฟบละ เกือบ นี่ไง นี่ไง เคลียร์ไปเคลียร์ไป จบเกมครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูด้วยนะครับ จบเกมแรกไปเอาทำไมค้างเนี่ย โอเคมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับคุณอาร์ตโฟโต้นะ สวัสดีครับคุณ YJ นะครับใครอยากเล่นเข้ามาเชิญเข้ามาเล่นกันได้นะครับ คราวนี้ก็ต่อเลย สวัสดีครับขอบคุณครับสำหรับหัวใจ รัวๆกันนักเองสวัสดีครับต้นรู้สวัสดีครับสวัสดีคีเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณภูวนนท์นะฮะสวัสดีครับ มาแล้วครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวจะจบแมตช์นี้แล้วเล่นด้วยกันปะ เล่นไหม สวัสดีครับคุณ95ไดมอนด์นะสวัสดีครับ95เต็มถังเล่นครับได้เลยเดี๋ยวจบแมตช์นี้ว่ากัน เดี๋ยว เอ้ย โหหลุดนะน่ะโอ้ยไม่ถึงวะคิดล่วงหน้าไปก่อน คิดล่วงหน้าไปไกลหน่อย สวัสดีครับคุณภาสกรนะครับ ไอ้ยอย่า อย่า <laughs> อย่าทำงี้ เปิดไหมค์ นี่ไงเฮ้ยได้นะได้นะ โอ้โหฟาวเฉยอะไรเนี่ย สวัสดีครับคุณแฮร์รี่สวัสดีครับ อย่าแย่งไปแล้ว โอ้โหหลุดนั่นน่ะเอ้ยเอ้ยเคลียร์กันเคลียร์กัน สวัสดีชิโนล่าชิโนล่าส่งกาก้ากาก้าส่งดักกริด กระชากไป อย่าทำงี้ไปเอ้ยติดว่ะสวัสดีครับคุณ FIFA Mobile นะครับ เอ้ยก็กี่จับคนปะ FIFA Mobile เนี่ย โอ้โหหลุดนะน่ะอย่างเงี้ย โอ้โหนี่เสียไปก่อน มาหลุดแล้ว ยากนะยากนะ ยากนะบอกเลย บอกแล้วว่ายากนะกันยากอะ ดูดิ ดูดิ <laughs> จริงๆแล้วจริงๆจังๆแล้วมา เปิดมหาภัยเปิดมหาภัยหลุดปะเนี่ยเอ้ยเกือบ โดนเลยเดี๋ยวโหแย่เลยเนี่ยแล้วจะจริงจังแล้วอย่า คิดติดเล่นไปหน่อย วาย มันตึงเกินอ่ะ <laughs> พอไปหมดจริงจังมันจะเงียบไงมันจะเงียบเกินไปเลยสวัสดีครับคุณ Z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  X 73 Z X 73นะสวัสดีครับคุณ C X โอ้โหเดี๋ยวเขาเก่งแบบนึงนะ C S ใช่ปะ เปิดโค้งๆ เอ้าโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ โดน <laughs> บอกแล้วอย่าประมาท สวัสดีครับคุณจูริโอ บอกแล้วอย่าประมาทดู พอประมาท <laughs> อุ้ยยิงอย่างไกลสวยจัด สวยจริงลูกเนี้ย สวยจัดเลยอะ ลูกยิง of the year นะฮะ นี่ไงบอกแล้วอย่าพลาดอย่าพลาด อย่าพลาดอย่าพลาด อย่าพลาดอุ้ย ไปได้นะชิโนล่าไป เปิด ลูกโคมาไพ่ อุ้ยฟาเบ้าฟาเบ้า โอ้โหฟรีคิกงี้ก็สวยดี โดนนะฟรีคิกงี้โดนนะ ฟรีคิกงี้ก็โดนนะฟรีคิกงี้ก็โดนนะ โอ้โหติดเดียว ถอดเลย <laughs> ฟรีคิกงี้ก็โดนสิ โอ้โหฟรีคิกการันตียิงเข้าครับผมบอกเลย เจอผมอะฟรีคิกโหดอยู่แล้วไปขิงซะเราไปขิงซะแล้วเราอะว้าย <laughs> ว้าย มันคุยกับคนดูดูแล้วไปแล้วโอ้โหหลุดอย่างนี้ ยาว ยาวอย่างนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอ้าอะไรอ่ะ เอ้า นี่ไง นี่ไง ไปมาดิมาดิ เล่นท่าหน่อยเล่นท่าเล่นท่า เอ้ย เฮ้ยจะโดนนะน่ะจะโดนนะลูกนี้มีแนวโน้มมากเลยอากาศดึงอากาศมานี่ไง นี่ไง นี่ไง คินูล่ามาส่งมาที่โอ้โหหลุดนะน่ะหลุดเลยอย่างนี้ กระชาก เอ้ย มาครับ เอายังไม่จบเกมเหรอ โอเค 3-1ครับสวยงาม ตึงจัดอ่ะเมื่อกี้ ได้เฉยเลยชนะเฉยเลย โดนนำก่อนซะด้วย สวัสดีครับเด็กใต้บ้านเด็กใต้ป้ายนครนะครับสวัสดีครับ มากิชพงศ์ คุณหรือคุณแบงค์นั่นเองเชิญแล้วนะครับเอ้ยเดี๋ยวค้างเนี่ย <laughs> ค้างเนี่ย ทำไงอ่ะ ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปดูกันว่าความโหดเราจะยังไงเรายังโหดเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะ หูยหูทีม112แล้วตัดภาพมาดูผมอะไรเนี่ย105แย่แล้ว แย่จริงๆแล้วทีนี้ มาเริ่มครับ ไปไปไปโอ้โหตึงจริงเฮ้ยไป ชิบหายแล้วหลุดแน่นอน หลุดแน่นอนแต่ยากหน่อยยากว้าย <laughs> ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้โหสวนเกมสวน โหเกมสวนขอยบอกเกมสวน อุ้ยโอ้โหไม่ทันว่ะ ไม่ทันเลย เอ้ยสไนเดอร์มีด้วยเหรอ อุ้ย เราเล่นใกล้ก่อนไปเอ้ย ติด แย่แล้ว นี่ไงยังไม่แย่หรอกทุกอย่าง อุ้ยเกือบ อ่ะแป๊บครับเหรอ ได้ ยัง มา นี่ไงโหโดนนะ โดนนะน่ะ ไม่โดนวะ แต่ต้องตั้งใจนะทีเนี้ยเดี๋ยวต้องตั้งใจนะตึงก่อนนะเขาตึงก่อนนะ ไปเลยท่าโชย ยิ้มหายแล้วชิบหายแล้ว เขาสวนมาแล้วเขาสวนมาแล้วอุ้ยเขาสวนหลุดเลยเขาสวนหลุด ก็โชย เปิดไปกันเปิดไปข้ามๆเปิดโด่งๆ ลูกนี้ อ้ว เกือบแล้ว หลุดเสาไปนิดเดียวอย่างนี้แต่เจอสูตรแล้วนะครับทุกคน เจอสูตรครับเจอสูตรไหนเนี่ย โอ้โห เขาสูตรกลับมา เขาสูตรกลับมา นี่ เขาสูตรกลับมาว้าย ชิมาแล้ว เฮ้ยทำไมหลุดจังอ่ะ เฮ้ยโล่งเกิน โล่งเกิน โล่งจัด โอ้โหหลุดอย่างเงี้ยหลุดอย่างงี้ โอ้โห ส่งลึกไปหน่อยวะ โดนนะโดนนะอย่าให้ได้บอลนะโดนนะ เกมสวนผมอันตรายครับผมบอกเลย เกมสวนอันตราย หมายถึงฝั่งผมอันตราย อุ้ย อุ้ยเกือบ อุ้ย แพ้เนี่ย เฮ้ยไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้70อยู่70อยู่สวัสดีครับผมจะมาอีกครั้งนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับอะไรชื่อทำไมเป็น <laughs> โหหลุดนะ แย่แล้วเนี่ย แย่แล้ว ทันไหมเนี่ย ไม่ต้องทันต้องทันต้องทัน ต้องทันแล้วเนี่ย เอ้ยโดนไปที ประมาณนี้แล้วกัน ถึงไหมถึงไหม เราจะลำไปลึกไปแล้ว หลุดประตูแล้ว แพ้ว่ะแมตช์นี้แพ้ว่ะ ตึงกันตึงกันอื้อ อื้อเสียบ หุยหุย หุย อะไรเนี่ย มันจะไหมครับโออเท่าไหร่ครับของผม105ครับฝั่งตรงข้าม112นะครับโดน2ลูกเลย ของคุณ FIFA Mobile เนี่ย ยอด102 112ของผม105ครับ ตึงๆกันเลยจริงๆ